ทุกคนฮู้อยู่บ่คะว่าโรคพยาธิอิหยังที่ฆ่าชีวิตคนอีสานเฮามากที่สุด นั่นก็คือโรคพยาธิใบไม้ตับค่ะ ซึ่งคนที่เป็นโรคนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีมากกว่าคนอื่นหลายเท่าเลยค่ะ และถ้าผู้ใดนะคะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย บอกเลยนะคะว่าโอกาสที่เป็นและเสียชีวิตนี่มีสูง เพราะว่ากว่าจะฮู้ว่าเฮาเป็น โรคก็ดำเนินไปไกลแล้ว มันเลยเฮ็ดให้การรักษานี่เป็นไปได้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันได้ เภสัชฝ้ายแนะนำว่าให้ป้องกันนะคะ ดีกว่าเป็นแล้วมาค่อยรักษาค่ะ และมื้อนี้นะคะเภสัชฝ้ายก็จะมาเว้าให้ทุกคนฟังว่า เป็นหยังคนอีสานเฮาคือเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับหลายแท้ สาเหตุหลักๆนั่นก็เพราะว่าเฮานี่นิยมกินอาหารที่เฮ็ดจากปลาที่มันดิบหรือสุกๆดิบๆนะคะ ซึ่งวิธีการเฮ็ดอาหารแนวนี้ค่ะ มันบ่สามารถที่จะฆ่าพยาธิได้นะคะ เภสัชขอยกตัวอย่างเมนูอาหารนะคะ อย่างเช่น ปลาส้ม ปลาจ่อม หม่ำปลา ลาบปลา ปลาร้า หรือว่าแจ่วบองเป็นต้นค่ะ ซึ่งตัวอ่อนของพยาธินะคะ มันก็จะมักอยู่ในปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดนะคะ หรือตระกูลปลาตะเพียนนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ในแหล่งน้ำต่างๆเนาะ ก็พ้อได้ง่าย ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ปลาสูด ปลาตอง ปลาปก ปลาซิว หรือปลาตะเพียนทรายค่ะ เอาละ ถ้าสมมุติว่าเฮาฟังแล้วอยากจะแบบป้องกันตัวเจ้าของจากโรคนี้สิเฮ็ดแนวใด วิธีแรกนะคะ ห้ามกินปลาดิบหรือปลาสุกๆดิบๆค่ะ ถ้าสิกินอีหลีเฮาก็ต้องปรุงให้สุกก่อนเนาะ สองก็คือให้ขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วก็อย่าขับถ่ายลงในห้วย หนอง คลอง บึงอย่างเด็ดขาดนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ หากผู้ใดเคยกินปลาดิบมาก่อนนะคะ แนะนำให้ไปตรวจอุจจาระที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านค่ะ ซึ่งถ้าพบว่ามีนะคะ เขาก็จะเฮ็ดการรักษาเนาะ แล้วก็อย่าไปกินอาหารที่มีความเสี่ยงอีกนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ บอกญาติพี่น้องเฮา พ่อแม่พี่น้อง หมู่พวก ว่าอย่าไปกินปลาดิบ หรือปลาสุกๆดิบๆพวกนั้นอีก มันก็จะลดความเสี่ยงได้หลายเลยนะคะ เภสัชฝ้ายฮู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาก เนื่องมาจากว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่เป็นมาแบบนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ใดก็ตามที่ฮักเจ้าของ แล้วก็บ่อยากเสี่ยงเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ หรือมะเร็งท่อน้ำดี ก็งดของต้องห้ามทุกอย่างเลยนะคะ และถ้าเกิดผู้ใดอยากฮู้ว่าพยาธิมันเข้ามาในตัวเฮาได้จั่งใด สามารถติดตามเภสัชฝ้ายได้ในคลิปต่อไปนะคะ เภสัชฝ้ายก็จะมาบอกให้ฟังเนาะ ซึ่งสามารถติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เภสัชนำนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือใน YouTube ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ถ้าผู้ใดไปติดตามในช่องทางนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นำนะคะ ก็จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้เภสัชฝ้ายไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย